ก็สวัสดีตอนแลงครับทุกท่าน ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 30 ตรงกันกับวันพฤหัสบดีครับ พฤษภาคมครับพี่น้อง ครับทุกท่าน มื้อนี้ก็มีแนวอยากมาเผยสู่ฟังอีก เพื่อเป็นอุทาหรณ์ เพื่อจะได้เข้าใจความจริง ลึกซึ้งเข้าไปอีกครับ พอดีมื้อเช้านี้ครับทุกท่าน ผมมีโอกาสได้เข้าไปในบ้านครับ ปกติผมจะบ่อยู่ในบ้านครับ ผมจะอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่นานี่ล่ะ เพราะบ้านนั่นมันบ่มีหม่องสิอยู่ครับ อยู่นำยากครับ ก็เว้าไปหลายก็คือจั่งรังเกียจกันเนาะ ครับ สรุปแล้วผมเข้าไปในบ้านมื้อเช้านี้ครับ ไปพ้อผู้เพิ่นออกมาบิณฑบาตครับ ขออนุญาตครับ ถ้าบ่สนทนากัน ถ้าบ่เผยสู่กันฟัง ก็จะบ่เห็นภาพครับ พอดีไปพ้อเพิ่นขี่ซาเล้งมาครับ มีผู้ติดตามผู้หนึ่งครับ ก็บ่อยากเอ่ยชื่อลาวดอกครับ ผมก็ได้ ก็ฮู้จักลาวอยู่ครับ ลาวเป็นรุ่นพี่ บ้านผมอยู่นั่นครับ บ้านผมเกิดนั่น จะมีวัดอยู่สามวัดครับ วัดหนึ่งคือวัดบ้าน อีกสองวัดจะเป็นวัดป่าครับ อยู่คนละทิศละทางครับ วัดหนึ่งนั่นจะอยู่ทิศใต้ วัดหนึ่งนั่นจะอยู่ทิศตะวันตก วัดหนึ่งนั่นจะอยู่ทิศเหนือครับ มื้อเช้านี้ผมไปซื้อของ ผมก็เลยไปพบไปพ้อชาวบ้านใส่บาตรกันครับ มีบรรพชิตมาผู้หนึ่งครับ กับผู้ติดตามขี่ซาเล้งตามมา รอท่ารับภัตตาหารครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านใหญ่น่ะนะครับ ใส่เต็มบาตร เพิ่นก็จกออกใส่เข่งไว้ครับ ได้เต็มเข่งพอดีครับ พระผู้เดียวนั่นครับ กับผู้ติดตามผู้หนึ่ง ชาวบ้านก็ใส่บาตรดีๆ ครับ ศรัทธา ใส่ภัตตาหารแล้วก็รับพรครับ พระเพิ่นก็ให้พรปกติของที่เพิ่นได้ศึกษามานั่นนะครับ ได้บวชได้เรียนมานั่นล่ะ ให้พรนั่นล่ะครับ ไผก็สิเคยได้รับพรจากพระอยู่ดอก ที่เฮาหลงว่าเป็นพระครับ ที่เฮาคิดว่าเป็นพระ ผมก็เลยถือโอกาสเข้าไปเล่นนำผู้เพิ่นมาติดตามครับ ก็บ่อยากเอ่ยชื่อลาวครับ ตามที่จริงลาวก็เป็นพี่ชายนั่นล่ะ พี่ชายบ้านเดียวกันครับ ผมก็เลยว่า อย่าฟ้าวไป ผมว่า ขอสนทนานำแหน่ ผมก็เลยถามลาวว่า ผู้อยู่กับพระ ฮู้จักบ่ว่าธรรมะหมายถึงอิหยัง ผมถามตรงๆ ซี้เด้ครับ ลาวก็ว่า อ้าว ลาวก็ว่า จักสิว่าจั่งใดแหล้ว ลาวว่า มันก็เป็นเรื่องที่ตอบยาก ลาวว่า ผมก็เลยว่า อ้าว เฮาอยู่กับพระ เฮาคือสิบ่จัก พระเพิ่นบ่ได้เว้าสู่ฟังซั้นบ่ ก็บ่ได้เว้าแหล้ว เพราะว่าเรื่องนี้มันเว้ายาก ลาวว่า มันก็ต้องไปถามเพิ่น มันบ่แม่นเด้ครับ เพราะว่าการที่รักษาพระธรรมพระวินัย พระธรรมคำสอนนี่ มันบ่แม่นว่านิ่งให้ผู้หนึ่งผู้ใดเด้ครับ ผมว่าจั่งซี้ครับ มันต้องรักษาพระวินัย พระธรรมคำสอน ทั้งสามสี่หมู่เหล่า บ่แม่นว่าไปนิ่งให้แต่เพิ่น ผู้ใดผู้หนึ่งรับผิดชอบ บ่แม่นเด้ครับ คือบรรพชิต ภิกษุณี สามเณร ชาวบ้าน เป็นบริษัทเดียวกัน ต้องรักษาพระธรรมคำสอนซ่อยกัน ต้องเข้าใจเด้ครับว่า ผมว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง บัดนี้เฮา อ้ายบ่ฮู้บ่ว่าพระธรรม อันธรรมะนั้นหมายถึงอิหยัง ผมว่าจั่งซี้ ลาวก็ตอบบ่ได้ครับ แม่นจั่งใดก็ตอบบ่ได้ นี่ล่ะครับ หม่องมันเป็นตาอนาถใจครับ คือขนาดผู้อยู่กับพระแท้ๆ ครับ ก็บ่สามารถจะเข้าใจได้ว่าธรรมะหมายถึงอิหยัง ผมก็เลยถามว่า บัดนี้ อาหารนี่เฮาคิดว่าเฮาจะกินเบิดบ่ เต็มเข่งครับ พระผู้เดียว อาหารนั่นครับ ของหวานของคาวได้เข่งหนึ่งแล้วครับ อยู่ซาเล้งครับ ลาวก็ตอบตรงอยู่เด้ครับ ลาวก็ว่าบ่ ลาวว่า บ้านเฮากินบ่เบิด เฮาคือเอาหลายแท้ซั้น ก็จักแหละ ลาวก็ว่า นี่แหละครับ มันบ่มีคำตอบอิหยังเลยครับ อันนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ มันเป็นความจริงครับ ทั่วประเทศเฮาจะเป็นจั่งซี้ครับ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ เฮาคือบ่ฮู้คำตอบ เฮาคือบ่เห็นคำตอบครับ เพราะว่าประโยชน์นั่นมันคืออิหยังครับ ประโยชน์นั่นก็คือเข้าใจเด้ครับ บ่แม่นบ่เข้าใจ วัดวาอาราม แต่ละบ้านนี่มีสามวัดสี่วัดครับ สองวัดก็มีครับ ภูเขาครับ มีทุกภูเขา มีแต่สำนักปฏิบัติธรรม มีแต่สำนักสงฆ์ครับ บาดนี้ประโยชน์อยู่ไสครับ ประโยชน์ชาวบ้านบ่ได้เข้าใจอิหยัง มันมีประโยชน์บ่ครับ มันเกิดประโยชน์บ่ ผมไปหาเห็ดครับอยู่ภู ผมก็ได้ไปถามแม่ออกคือกัน เพิ่นเป็นแม่ออกค้ำครับ หลายปี เดินไปส่งข้าวส่งน้ำ ไปประจำนั่นนะครับ เป็นตาสงสาร ผมถามว่า เพิ่นเทศนาสู่เฮาฟังจั่งใดแหน่แม่ แม่เข้าใจอิหยังแหน่ ก็บ่จักหยังแหล้ว ลาวก็ว่า ไปขอศีลนำเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้ว่าซั่น นี่ล่ะครับ เขาล่ะบ่ได้อธิบาย คำว่าศีลหมายถึงอิหยัง เขาบ่ได้อธิบายเลยครับ จักผมสิว่าจั่งใด มันเป็นตาอัดอั้นตันอุราครับ คือมันเข้ายุควิกฤตแหละครับ คำว่าวิกฤตนี่มันหมายถึงมันถึงทางตันครับ บ่ว่าทางธรรม บ่ว่าทางโลกครับ ทางโลกก็เกิดสงครามกันครับ ทางบ้านเมือง ทางผู้นำทางบ้านเมืองก็แย่งเก้าอี้ แย่งที่นั่งกันครับ แย่งตำแหน่งกันครับ นี่แหละครับ มันมาจากไสครับ มันมาจากบ่ฮู้จักผิด บ่ฮู้จักถูก บ่ฮู้จักบาป บ่ฮู้จักบุญ บ่ฮู้จักพระธรรมคำสอนครับ มันถึงได้แย่งกัน คันแม่นนั่นเป็นเดรัจฉานเขาก็ญาดกระดูกกันนั่นนะครับ ญาดเม็ดข้าวเม็ดอันกระดูกกระเดี่ยวกันครับ คันแม่นไก่ก็ญาดเม็ดข้าวกันครับ เตะกัน บ้านเฮาเป็นมนุษย์ก็ญาดเก้าอี้กันครับ ญาดตำแหน่งกันครับ ขนาดไปห่มผ้าเหลืองเป็นผู้ละแล้ว เป็นผู้เห็นภัยแล้ว ก็ยังอยากมียศถาบรรดาศักดิ์ครับ ก็ยังอยากมีเจ้าคณะนั้นเจ้าคณะนี้ ยังอยากมีเงินเดือน นี่ครับคือวิกฤต คือบ้านเมืองเฮามันเป็นวิกฤตแล้วพี่น้อง ผมได้ออกมาเว้าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเด้ล่ะครับ บ่แม่นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าความจริงนั่น บัวมันจะมีสี่เหล่าครับ เพราะว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่น เพิ่นจะอยู่สูงครับ บาดนี้ความจริงนั่นมันจะมีต่ำมีสูงครับ มีกลาง มีชั้นวรรณะของมันนั่นล่ะครับ มีระดับชั้นของมันนั่นล่ะครับ จั่งว่าแมงวันมันก็ศรัทธาของเหม็นเนาะ มันก็ไปตอมของเหม็นนั่นนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติเด้อครับ บ่แม่นเรื่องแปลกครับ ผู้ใดศรัทธาอิหยังก็ไปตอมอันนั้นน่ะนะครับ หมายถึงบุญเขาฮอดหั้นครับ คือจั่งอันแมงวัน บุญมันฮอดขี้ มันก็ไปตอมขี้นั่นนะครับ บุญมันฮอดของเน่า คือจั่งหนอนจั่งซี้ บุญมันฮอดของเน่า มันก็ไปเจาะของเน่า มันเป็นเรื่องปกติเด้อครับ บ่แม่นเรื่องแปลก อันนี้คือเป็นเรื่องจริงครับ เป็นสัจธรรมสิ่งที่มีจริงครับ นี่ล่ะจั่งว่าชาวพุทธเฮามีพระรัตนตรัยผู้เดียวกัน แต่ว่าการเคารพนับถือเฮานั้น จะบ่ได้นับถือผู้เดียวกันเด้ครับ บางคนก็นับถือพระอาจารย์ผู้นั้น บางคนก็นับถืออาจารย์ผู้นี้ ก็แล้วแต่บุญผู้ใดสิฮอดไสนั่นนะครับ จะฮอดกลิ่นเหม็นหรือจะฮอดกลิ่นหอม มันก็เป็นเรื่องของกรรมของตนของตนครับ สัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตน มันเป็นเรื่องปกติครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับมื้อนี้ เล่นนำกันยามมื้อแลงวันพฤหัสครับ วันที่ 30 ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วพี่น้อง ประมาณนี้เด้อครับ สวัสดี